นะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลด Gold moutian แฮก เป็นยังไงเราไปดูกันเลยไป นะครับผมโอเคอันนี้ผมพาก ที่หลังนะฮะพากตอนตัดต่อแหละนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เราสามารถอัพอะไรก็ได้นะครับผมนะ ดู นะครับผม แล้วเราจะเข้าไปที่Happy Mod นะครับผมถ้าคุณได้ยินเสียงเก่าก็ขออภัยด้วยนะผมอัดใหม่เสียงมันจะดู สดใสกว่าเดิมเนาะ นะครับผมเข้าไปปุ๊บนี่ก็ต้องรอสักครู่นะเพราะโทรศัพท์ผมไม่ได้แรงมากนะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับผมนะ ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับผมนะ แล้วก็โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค ไม่มีอะไรเมื่อกี้โอเคใส่ไปปุ๊บว่า อะไรนะ มันชื่อว่า ใส่ Gold moutian ไปเลยนะครับผมใส่คำว่า Gold moutian ไปปุ๊บ กดค้นหา นะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ ให้ เรากดเข้าไปอันแรกเลยนะครับผม แล้วก็จะกด50มันนะนี่ฮะ พอกดเข้าไปปุ๊บนะฮะให้เรากดดาวน์โหลดเข้าไป แต่ผมจะไม่กดดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูก่อนนะฮะ กดดาวน์โหลดเข้าไปก็ได้ คุณสามารถกดดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยแต่ คุณกดดาวน์โหลดไปเถอะนะ แล้วถ้าคุณดาวน์โหลดแล้วคุณอย่าเพิ่งกดดาวน์โหลดนะถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้ว คุณต้อง มานั้นก่อนแล้วคุณ โอเคนะ กดดาวน์โหลดไป ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดก่อนนะ แล้วคุณน่าจะทำแบบ คุณน่าจะทำเองได้เนาะเราไปที่การตั้งค่านะ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็เข้าไปที่แอปนะฮะ เข้าไปเลย เข้าไปสิ โอเคเข้าไป ก็จะอยู่ประมาณ4วงกลม4อันนะครับ เข้าไปปุ๊บนะก็มันก็ต้องโหลดด้วยนะครับผม โหลดก่อนนะโหลดก่อนโหลดก่อนโหลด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 ผมพากตอนหลังอาจจะได้ยินเสียงตอนผมทำคลิป ทีแรกนะผมก็ เนาะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมมาพากใหม่แม่ เสียงเก่ามันก็มีอะไรมารบกวนได้เลยเนาะ ถึงมันอาจจะมีอะไรรบกวนด้วยผมไม่ได้ ให้เราเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ หาคำว่า Happy Mod นะครับเร็วๆรีบหาเลย นี่ครับกดตรงนี้เข้ามา กดเข้ามาตรงนี้นะฮะ นี่ตรงนี้ เข้ามาปุ๊บนะครับกดเข้าไปปุ๊บ ให้เรามาที่ นี่ install unknown app หรือว่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับผมนะ นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับผมนะ ให้เรากดตรงนี้เข้าไป กดเข้าไปเลย โอเค กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็น ก็ต้องรอสักครู่นะ โทรศัพท์ผมได้แรงมาก ผมย้ำนะ โอเค กดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดแอปที่ไม่รู้จักนะครับ หรือว่า Allow from this source นะครับ พอกดไปปุ๊บนะครับ ให้เราเข้าที่ Happy Mod เลย นะครับผมบอกให้กดดาวน์โหลดไปใช่ไหมฮะ แล้วคุณจะเห็นด้านขวาเนี่ย แล้วคุณก็กดตรงที่เป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไป โอเค ผมเข้ามาในเกมดีกว่า นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ทุกคนเข้ามาจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้า ขอผมปรับเสียงก่อนนะ ปรับเสียงเกม ตอนนั้นเสียงเกมมันดังเกินไปสำหรับผมนะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมแล้วก็ได้ นะครับผมนะ โอเค ผมจะเข้าเนี่ย ถ้าคุณกดค้างไว้นะครับ มันก็จะอัปเกรดให้อัตโนมัตินะครับ ตรงด้านซ้ายเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อัปเกรด ไว้ อัปเกรดได้หมดนะ กดเข้าไปด้านซ้ายตรงกลางหรือว่าข้างบนข้างล่างเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันทำให้เงินเราเยอะขึ้น แต่ไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าเรานั้นน่ะ เรา นั้นไม่ได้ต้องการเงินอยู่แล้ว เพราะเรามีเงินอยู่แล้ว นะครับผมนะ นะครับ ให้เรามา regen นะครับ ถ้าคุณขุดถึงแบบ เหมืองที่แบบเงินมันเยอะมากๆเลยนะครับ เช่น ชามไมล์นะครับผม มันก็จะมี 30,000 มั้งนะครับ พอ reset มาปุ๊บ มันก็จะเป็นเงิน0 บาท ไม่ต้องตกใจไม่ไปนะครับ คุณสามารถเอาเงิน กลับคืนมาได้ ผมเข้า Desert Mine ได้นะฮะ เพราะ ว่าผมไปซื้อ skin นั้นมา แล้วผมก็ซื้อแบบ ตัวอะไรซื้อทุกอย่างอะซื้อทุกอย่างได้เลยฮะ ถ้าคุณ มี พวก skill อะไรพวกนี้มาก มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ โอเคนะฮะ ก็ครับผมไปเมืองก่อนนะ ถ้าคุณขุดมาที่เหมือง จะเป็นเหมือง Ruin Mine นะฮะผม ขุดมาปุ๊บ แล้วมันก็จะแบบ คุณไป reset อะ คุณได้ เหรียญโซมันนี่เยอะแน่นอนนะ รับประกันว่าเยอะ เนี่ย ผมมาพาก ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ อันนี้เบื้องหลังนะ ทุกคนเดี๋ยวคนไม่ได้รู้เบื้องหลังของผมหรอกว่าเป็นยังไง ไม่ได้รู้นะ ไม่แบบ ไม่ใช่แบบไม่มีทาง ไม่ได้รู้เลยนะ นักเรา ผมซื้อทุกอย่างแล้ว ขอบอกอีกทีนะ แล้วใครที่ไม่มีเหมือนผมก็คือผมซื้อไว้ทุกอย่างแล้ว ทุกคนจะได้ ทุกคนเนี่ยไม่ได้โซมันนี่ตอนเกิดมาอยู่แล้ว ถ้าโซมันนี่ในเนี้ยเนี่ย เรากดซื้ออะไรไปก็ตามเงินจะ โซมันนี่จะไม่เพิ่มขึ้นแต่มันจะลดลงครับ เป็นแบบปกติเลยนะครับผมนะ
ไม่มีนี่ อะไร ให้มาดูห้องนอนเฉยๆเหรอ เฮ้ย
นะ ถ้าคุณได้ยินเสียงเก่าผมก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมบอกไปแล้วว่าเสียงเก่าเนี่ยอาจจะได้ยินเป็นบางครั้งบางคราว หรือว่าจะได้ยินบ่อยเพราะว่าผมเงียบไป นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะฟังทีเนาะ ก็ ผมซื้อมาหมดแล้ว ส่วน automatic มีเด้าอะไรเนี่ย คุณไม่ต้อง ซื้อตามผมก็ได้นะ อันนี้ผมซื้อเอง ผม ถ้า regen แบบไม่มีอะไรเลยก็คือแบบจะเป็นศูนย์ money
มันจะเข้ามาในลิฟต์คือตอนนี้ลิฟต์มันก็ยังไม่ปิดนะทุกคนยังไว้ใจไม่ได้ ผีบ้าผีบอเลยนะ
ผมไป โอเคแหละ ผม ต้องพากอีกไหม
จะเข้ามาในลิฟต์นะ ต่อไปเป็นชั้น
ผมขอ up speed ก่อนนะ up speed ถ้า up speed เร็วมากแบบเนี่ยมันจะเข้าเหมืองได้นะครับ แต่ถ้าอัปเกรดตรงไฟนะฮะ ไฟ ตรงนี้เนี่ยหรือว่า power นะฮะ ถ้าเราอัปเกรดไปมันทำให้เราแบบ ขุดทีนึงทีนึงทีนึงแบบ ขุดเร็วมาก แต่ขุด ไปปุ๊บใช่ไหม เหมือนคุณมีพลังงานน้อย แต่คุณขุดเร็วอะ ประมาณนั้นเลย แล้วคุณมี อันนั้นที่ขุดนะ แล้วก็ขุดเร็วๆ แต่ วางไว้เบาๆอะ แต่ขุดเบาๆมันก็จะช้าใช่ไหมฮะ ถูกไหม นะเราต้องอัปเกรดทั้งสองอย่างให้ควบคู่กัน แล้วตอนนี้ผมก็มี Discord แล้วครับ อย่าลืมเข้าไปกันด้วยนะ Discord ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมนะ ไปเข้ากันด้วยนะ ผมมีบอทอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเข้าผมก็จะ ดีใจมากเลยนะครับ เหมือนกับคุณ donate มาให้ผมอะยังไงผมก็ดีใจ อันเนี้ยคุณไม่ต้อง donate มาให้ผมก็ได้ คุณก็แค่เข้ามานะฮะ แค่เข้ามานะ เข้ามาใน Discord ของผม
มีอันตรายไม่มีนะ
ก็ถือว่าดีใจแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ลิฟต์หรรษาของเรานะเทรค
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู มันเป็นเปิด
สามารถออกไปได้
เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูเลย นี่
เหมือนเป็นตู้เซฟนะคะ
เลื่อน
อะไรโว้ย
อันนี้ด้านล่าง description มันจะประมาณนี้เนาะ นะครับผม นะ อันนี้ผมตัด
งงมากเลย
ผมน่าจะไม่ได้ตัดนานหรอก น่าจะตัดแค่เสียงเนี่ย
อุ้ย
เอาเสียงเข้ามา แล้วก็อ่านกฎกันด้วยนะ ถ้าไม่อ่านเนี่ย แล้วมาทำผมขอนี้นะฮะ มีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เรามีเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้